สวัสดีค่ะวันนี้ชีพามาควายเกียรติกวดหอยนะคะ มามาค่ะ
อ้าวไปมานี่
นะคะทุกคน เลี้ยงทรายค่ะ
สิมคนเขียนอยู่หันบ่
ค่ะ
ใช้ละสอนใช้อุปกรณ์นี่นะ
ดูตรงนั้นค่ะ
มาเอาสิ อุปกรณ์มีอะไรบ้างอุปกรณ์
ช้อน
หืม อุปกรณ์มีหยังอุปกรณ์
ช้อน แล้วก็ช้อน
บ่มีอยู่ในหันบ่
นี่นะคะ
อุปกรณ์แล้วก็ มีถัง ใช้ถัง
นี่มันอะไร <laughs> ยาที่หนูกินได้ไง
ไปลุยเลย
อะ
เอาไปไปขวดที่เรา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่อุปกรณ์เฮาเตรียมมีดและของเลยพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาขวดเขียดต่อจากของเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนั้นเฮามาหอดประมาณ ลงจากทางมาจากคอนเวิร์ตมาประมาณน้อยหนึงนะพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิต่อจากหมองเก่าลงมา อีกน้อยหนึงเฮาสิมาขวขวหอยนำพี่น้องมื้อนี้ ได้หอยก็เอาหอยได้เขียดก็เอาเขียดคือเก่าล่ะแต่ว่าวันนี้เรามาสองคน น้องไอเดียสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่าบ่ฮู้ว่าสิได้บ่เด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาหลายคนคือมื้อนั้นสองคนบ่ฮู้สิได้บ่ไปไปลุ้นกันพี่น้อง มา เอ้า นี่พี่น้อง
เอามา
นี่ฮะ
เอามา
หยุดหยุด นี่เด้ นี่เนาะนี่
เอามา
จับอีเลย หยุด จับเขียดก็ยังบ่อยู่อยู่มันไงเอ้ย เอามาเบิ่งก่อนนี่เขียด ไปจับไปดีเอาไปใส่บัดนี้ เคี่ยวเอาทีละหมอนน่ะเคี่ยวเอา
นี่นะคะ
นี่นี่เคี่ยวเอานี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่
หอยกาบค่ะ
เคี่ยวให้เบิดใส่ที่แม่เคี่ยวให้บ่หั่นน่ะมีใส่แน่ เอาให้เบิดแกะเอาให้เบิดนี่เห็น
เอ๊ะเอ๊ะ จะเอาไปกินค่ะ กับเขียดค่ะ เอ้า อ่ะ
ได้แล้วบ่ ไหนเร็วถ้าไปหายายเร็ว นี่นะ เอาขึ้นที่ลานี่เห็นบ่นี่
ยาย ยายเป็นหวัด
นอเว้ย นี่เนาะ
ยา
นั่นเอาให้เบิดนั่น สามหน่วยเอาขึ้นมาหันเบิดอยู่ มีแต่ยากับยา นั่นนี่นี่นี่เห็นบ่นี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 ่ นี่นี่นี่ เอาทีละเอาขึ้นทีละ นี่ แห้งๆ อือ เอาทางอย่างสีตีจิ๋มนี่สีนี่ เออ พ่อมันขึ้นแล้วนะขึ้นเลย เอาขึ้นที่เบิร์ดก่อนค่อยเอาไปใส่ เอาไม้ไก่เอาถุงไม้ไก่
ที่ตรงจริง นี่นะคะทุกคนที่ที่เยอะจังเลย
อะไรคะ
หอย หอยอะไรก็ไม่รู้
หอยกาบกี้
หอยกับกี้
เออ
ตัวตัวนี้คือหอยกับกี้นะคะ เอ้า ที่จำจีจีน แม่ ไม่ได้กินแบบนั้นเด้อ บอกเด้ออย่ากินแบบนั้น นี่ บอกจังสิ นี่
กินแล้ว
นี่
กินแล้ว เอาเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วก็ม่วนกว่าหมู่พี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นอยากมาหาบักหอย <laughs> มีแต่เล่นกับเล่นบัดนี้ขวดแต่ใหม่ๆบัดนี้ แม่นบ่
แม่นั่งลอยเข้าไปเลย
โอ้ยนี่ดิ
เอามา
นี่ดิ
นี่นะคะทุกคน
เดี๋ยวขึ้นสูงเลยติล่ะอ้างว่าวบัดนี้
นี่นะคะทุกคน
อะไร
เขียด
ตัวน้อยหรือตัวใหญ่
ตัวตัวใหญ่
เอาไว้มา เขียดใหญ่ จับดิ เขียดหมูจับดิได้ ไปอยู่นี่ จับไปไหนได้ จับไปไหนได้
นี่
เออเอาไปใส่ไว้บัดนี้
ตัวนี้ลูกมัน นี่
ไปเอาไปไว้ จับไปไหนได้
ได้แล้ว
เอามาโซ่นี่
แม่เจ้าหน่อยของนี้นางเด้อ
เออก็ให้นางนะนาง อ้าวน้องนาง
เด้อ เจ้าไงของแม่ แม่จะไว้นางนี่นางนางบ่ได้แต่แต่ว่าดายินนางเปื่อน
มองพี่น้อง เปิดหอมาเองเพิ่นนี่ นี่ หอมาเอง ของสมเกียวหวาน เอาเอา มามากิน
วิญหา
มาอีนางกับนางหาหนาให้กล่อง เอิ่นพี่น้องกินน้ำเด้อ มาเด้อพี่น้องกินข้าวว่ะจ้ะ มามานั่งพี่ที่เราไป อ่ะไปน้องเองเด้อ เอิ่นหมูกินน้ำแน่
ฮะ
เอิ่นพี่น้องกินน้ำแน่
บ่เจ้าพี่น้องมากินข้าว กินกิน กินกับเชียหมู นี่เด้อพี่น้อง
นี่
แม่
หัวมันว่ะ
แม่ แม่ จ้า
นี่นาง เนาะ ฮัลโหลมาหายายแขว ยายยายแขวไม่มูพี่น้อง <laughs> นี่เด้ ไปลงไปหายายคนบ้านขวดว่ายาย
ว่าเขาบอกว่านี่มันบ่มีมันบ่อีกนะ
อืม
อันของบางอย่างมันบ่ได้แท้
ใช่นะ
คอยขวดดอกหญ้าให้มันบ่มี
อุ้ยยายมาค่ะเดี๋ยวยายคือได้หลายแท้
โอ้จักละ
มึงแน่ โอ้ย
โอ้ยได้ขนาดบ่
เหมือนของเห่า <laughs> มึงของยายอุ้ยขาเดียว ตาย
หัวอยู่ข้างล่างนี่บ่
บ่
เขาแล้วอย่าง
กินเขาที่เราจะค่อยคุยขวดต่อ บ่กินแต่
เอามา
ก็ขออาหารเจียวอยู่ข้างใน มาพี่น้องกินของน้ำกันพี่น้อง ขอยายแขวยายแขวว่ามีเขากินยายแขวก็ฮ้อคือกัน <laughs> กินข้าวแล้วเขาจะค่อยลุยต่อลุยน้ำใหญ่กว่านี้อยู่ผลบ่มี ดอกใบพี่น้องนี่ นี่ นี่ โอ้ยตัวใหญ่แห้งห้องตัวนี้ โอ้ยพี่น้องบ่อยากสิเว้าเลยว่าเขียดห้องนี่ตัวใหญ่แห้ง เข้าไปหันตัวใหญ่บันไดในส่วนมากที่มีตัวหน่อยแต่ว่าห้องนี้มีตัวใหญ่เลยพี่น้องโอ้ย
แม่
เออ
เพื่อคือบักไฟควรหันดา
โอ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ยเขียดอยู่นี่ตัวใหญ่ โอ้ยพี่น้องตัวใหญ่แฮะ นี่ นี่ไงทุกคน คันดินทรายมันหนาเฮาก็บ่สามารถสิเอาสอนกวดได้เด้พี่น้องเพราะว่าเฮากวดมาดินมันก็ถมคือเก่านะพี่น้อง เฮาต้องเอามือเฮ็ดคือนิ้วขาดนะพี่น้องเฮ็ดคือขาดเฮาก็กวาดกวาดกวาดลงสิเลิกๆเติบ เวลามันถือกันเขียดมันก็สิ คลุยออกมานะพี่น้อง นี่เด้อ นี่พี่น้อง ตัวนี้ นี่ทุกคน ใส่นะเอาเลยหายเว้ยนี่พี่น้องเห็นอีกแล้ว โอ้ย นี่ดิ
เอ๊ะ ได้ได้ครู
ใส่คุเลยค่ะ ใส่กันนะนะมีไปเลยที่ค่ะยายแขว <laughs> เย็นจ้อยๆ
ดอกว่าแล้ว
เราต้องจำเป็นต้องเอา
อืมเอาไปไหนด้วย
มือกวาดคือขาดนะพี่น้อง
เดี๋ยวเอ้ยเขา ไม่เหลือจอด
บ่ได้เสียใหญ่ว่ะ
ตัวไงหนึ่งเป็น เป็นดูดูเขามั่งเขาคือมันคือ
ผมไปอยู่ทางห้วยอายพุ่น
ที่น่าสิริขีดิน หาเขียก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวเศร้าหาเขียดเลยเด้อพี่น้อง เล่นดีไซน์ที่ราคาต่อไป ดินทรายมันก็เย็นจ่อยๆที่ละ เพิ่นก็เล่นดินทรายแล้วเว้ยบานนี้ขายของที่ละพี่น้องเขียดก็บ่ได้ขวดบานนี้ม่วนคัก <laughs> เล่นแล้วก็มีไปเลยพุ่นคานกี่โกกี่กง เย็นนี่พี่น้องเย็นเย็นดินทรายเย็นแห้งน้ำหองนี่ เขียดบ่ได้มีแต่ในงานหน้าแดน เขียดบ่ได้มีแต่อยู่ในห้องนี่พี่น้อง ทุกที่ที่มีทราย ตอนนี้คือเรากำลังหาอยู่คันแท่ขาดนะพี่น้อง โอ้ยขู่สิเหียจักหน่อยละ
โอ้ยเดี๋ยวเอ้ยได้สามตัวเลย
ฮะ
สามตัวเลยนะเดียสี่ตัวเลยนะเดีย
อืมอย่าบังอย่าบังลูกอย่าบัง อีนางอยู่ข้างพูน
ห้าตัวเลยนะเดีย
โอ้อีนางอย่าบังยังมา โอ้ย
เอาเอาไปใส่
ยายได้หาโตเลยนี่ฮัน
โอ้โห
คันแท่ขาโทกโตเลยพี่น้อง <laughs> ถือใจคักละค่ะมื้อนี้พี่น้อง แดดบ่มี ครึ้มเบิดมื้อเบิดเว้นพี่น้องลางเทื่อก็ฝนย้อย ลิ้นสีปอแปะปอแปะอยู่แต่ว่าลิ้นบ่แห้งนะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหยังเป็นละอองบ่ เป็นละอองฝอยเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นฝนตกนะมันบ่ตก แดดนี่บ่มีเลยโอ้ยม่วนคักพี่น้องเอ้ย หาเขียดม่วนคักมื้อนี้บ่มีแดด อืมนี่หลากถ่ายขี้เลือเกลือกถูไปเลยดินทรายเย็นจ่อยๆ สิเว้าสู่ฟังพี่น้อง การขวดเขียดนี่ คันใจบ่มักอีหลีอีหลอ เฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่ามันต้องใช้ความพยายามสูงแรง เขียดนี่มันบ่ได้แปลว่ามันสิมีเบิดคุหม้องเด้พี่น้องแล้วก็ ไทบ้านผู้อื่นเขาก็ขวดคือกันนะเขาก็กินคือกันกับหมู่เฮานี่ละ หม้องที่ เฮาขวดตอนนี้ก็คือเขาขวดไปแล้วจักคนก็บ่ฮู้นะพี่น้อง เฮามาขวดนำก้นเขาหม้องใดที่เขาบ่ทันขวด ก็เหลือเล็กน้อยๆก็ยังไคแหน่กว่าบ่ได้นะ คันใจบ่มักอีหลีนี่คือเฮ็ดบ่ได้เอาโลดพี่น้อง เพราะว่ามันต้องได้ทีละโต บ่แม่นว่าขวดหม้องเดียวสิมีสิบโตยี่สิบโตนี่บ่แม่นเด้พี่น้อง เฮาก็ขวดไปเรื่อยจังซี่ติล่ะพี่น้อง อืม เอามือกวาดกวาดคือขาดให้ห่างๆห่างๆนะ เวลาเขียดมันมีมันก็สิมาตามขาดเฮานี่ล่ะ พอขาดเฮามันห่างเนาะมันก็คลอยออกมาเด้พี่น้องเฮาก็จับเอาบาดนี้ เออเพราะว่าตัวนี้ทรายมันหลายเฮาบ่สามารถสิเอาสอนขวดได้ ทรายหนาทรายลึก คันทรายบางๆเฮาสอนขวดได้อยู่นะพี่น้อง พุ่นเบิ่งพี่น้องท่านั่ง แจบคักอีหลีอีหลอดินทรายมันแห้งนะพี่น้องบ่แม่นดินทรายดินทรายเปียกคันดินทรายเปียกนะบ่ เปียกบ่ยอด <laughs> อันนี้ว่าดินทรายมันแห้ง ผู้ลางคนเพิ่นก็ย่าง เวียนหน้าเวียนหลังอยู่พี่น้องเอ้ยแสดงขนาด จนคุเฮาสิเหี่ยพุ่นล่ะลางเทื่อน่ะเพิ่นวนน่ะพี่น้อง <laughs> โตป่วน มาหาน้ำคันแท้ขาดได้พี่น้อง วันนี้มีแต่ในห้องเด้ มีเบิดน้ำคันแท้ขาดคันแท้เกิด แต่ว่าเข้าเจ้านาซีนาซีขวดไปแล้วไล่หลอบนะพี่น้อง มาขวดน้ำกลนเขา โอ้ยไล่หมองอยู่ได้พี่น้องคันแท้ขาดคนมองหนึ่ง พี่ทั้งพี่ก็มีได้พี่น้อง พี่ทั้งพี่ก็มีพี่
แม่
ไล่หมองฮะ อิหยัง อิหยังนั่น
ไปแล้วไม่เอาของใหญ่
เขียด
เขียดยัง เขียดจีน่า
แต่จีน่า
จานา
บัดนี้เฮาสิมาสรุป เขียดของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มาห้องใหม่พี่น้องเขียดนี่ได้อยู่แต่ว่าบ่มีบักหอยพี่น้อง มาก็ยายแขวบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง บ่เน้นได้นะเน้นคำ เน้น <laughs> คันบ่ถึงเวลาก็คือบ่ได้เมื่อนะพี่น้อง คันถึงเวลาได้เมื่ออยู่ เวลาใดคือกับเวลาค่ำพุ่นละพี่น้อง นี่ก็สี่โมง สี่โมงสี่สิบห้า โดยประมาณนะพี่น้อง แดดก็บ่มีเลยมื้อนี้ เขียดของเฮาพี่น้อง บ่เห็นเนาะเดี๋ยวเขาจะพาเบิ่งเขียดเฮา นี่พี่น้อง อันนี้ของยายแค้วนะคะโอน พี่น้องบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อพูน โอ้ย ยายแขวลงมาน้ำกรดได้พี่น้อง
ตายลูก
อิหยังล่ะ นี่ เบิ่ง ยายแขวลงมาน้ำกลนได้พี่น้องอุ้ยเขียดยายแขวเบิ่ง เขาเบิ่งเขียดเฮาบัดนี้ เออคือมีซีดีซะเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่พี่น้อง โอ้ยไอเดียเอาขี้ดินใส่ของแม่หลายขนาดเว้ยบ่เห็นเขียดเลย นี่ ของเฮาก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ทอยายแขวนะ ก็ยังว่าแม่เนาะพี่น้องเนาะ อีหยังสิทอแม่ คันแม่บ่กลัวลูกก็จะสิว่าแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ยของยายของยายแขวนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่กันพี่น้อง คนละอย่างเลยเด้ ปูน เอาเบิ่งของเฮาโอ้ย <laughs> แต่ก็ถือว่ามันพี่น้องมันก็มื้อนั้นอยู่เนื่องจากว่า เฮามาห้องใหม่บ่จักพี่น้องตอนนี้เขาเกียร์อยู่ก็แต่ว่าบ่ทันหลายนั่นนะห้องนิดหน่อยแต่ว่าหันบ่ทันหลายพี่การเฮาอยู่ไสก็ยาย ฮะ เขาเอิ้นห้องหยังยายนี่ ยายว่าบ่ฮู้พี่น้อง <laughs>
ต้องโจด
ห้องโจรว่ายาย เขาเอิ้นห้องโจรพี่น้องจักแม่นหรือบ่หน้าหยังสัญญาเขาเอิ้นหน้าแม่จานไหม
ต้องโจดโอ้โห
ยายบ่ห้องโจรจักแม่นหรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ไต่หน้ามันยายพ่อนะพี่น้อง เอาซ้ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเฮา มาน มานกว่ามื้อนั้นเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่มานหอยเนาะ เฮาบ่มานหอยเฮามานเขียด เป็นส่วนมาก หอยเฮาก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาได้ แบบว่า ได้มาแต่ห้องต้องพูดนะพี่น้องห้องห้องหอยคาพุ่น เวลาจะสิว่าคำทำได้พี่น้องเอ้ย ไอเดียหน่อยจนหิวข้าวอยู่ไง เสียบอยู่ไหมไง เสียบบ่ ยายแขวยังพาจากเมื่ออยู่หน่อยยายแขวยังขดคือเก่าอยู่ <laughs> บ่ทันยอมแพ้อยู่ยายแขวนี่โอ้ย
แล้วทำแล้ว
คำแล้วยายว่าคำแล้วก็คำตัวจะสิหาโมงละยายเอ้ย เสียบบ่ไหมยาย อ้าวท่านี้ละพี่น้อง จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อพอได้เฮ็ดพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีก มื้อหน้าถ้าเบิ่งว่าเฮา ติดตามเบิ่งว่าเฮาสิไปหาอยู่หากินหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี้ละพี่น้อง เขาบ้านขวดบ่ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ละพี่น้อง คลิปหน้าฝากติดตามให้ด้วยพี่น้องเอ้ยผลงานของเฮากับยายแขวว่าสิไปหาอยู่หากินอีหยังนะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมจ้าบ๊ายบาย